จ้าใส่ไปเลย
เด้อ
นักเรียนตอนนี้มันเป็นสีอะไรอยู่
สีขาว
ฟ้า บังมองเห็น
คิดนั่นกัน
สีออกฟ้านะ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเปลี่ยนสีไหมเริ่มยังลูก
เริ่ม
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 แล้วอ่ะไอเนี่ยมันอ่ะ
แล้ว มันม่วงๆแล้วครู
เป็นไงบ้าง เอ้ยน่ากินแล้ว เริ่มแล้ว
อันเนี้ยน่ากินมาก
ม่วง
สีออกชมพูหรือม่วงลูก
ชมพู ชมพูม่วง
ม่วงชมพู
ใส่ไปอีก
เออใจเลย
ใส่ไปอีกนั่นแหละสีเริ่มเปลี่ยนยังคะ
รูปหัวใจมาก เปลี่ยน
นี่แหละ
เอออันใหญ่ อย่านิ้วมันไม่ดี
คือความมหัศจรรย์ของมัน
ใส่ไปเลย
โอ้โห ลองคนดู
โอ้แม่เจ้า
สีเปลี่ยนไหม
ไหนทำไมกินอันนี้ลูกนึงได้หนูกินมาดิ
เปลี่ยน
สีเอาอย่างแรงเลยดิ
สีเปลี่ยน
พอแล้ว
เมื่อกี้น้ำมะนาวเราสีออกเหลืองอ่อนนะ
ใส่ไปหมดเลย
ตอนนี้เป็นสีอะไรแล้ว
แล้วทำไมมันแดงอะ
ทำไมมันแดงตอบเพื่อนหน่อย
ก็สีของอันชัน
เสียชาโดนกัด
อัญชันมีสมบัติเป็นอินดิเคเตอร์ สามารถใช้ตรวจสอบความเป็นกรดของ น้ำมะนาวได้
กินแล้วเนี่ยม่วงนะ
เป็นไงสวยไหมคะ
สวย
สวยงามมาก โอเค แล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะ
พอยังครู
แต่เดี๋ยวนี้เราก็จะได้โอท็อปของ
ใส่ไปให้หมดสิ
เทไปเลยอ่ะหมดนั่นแหละ
ห้องวิทย์
หนูใส่ไปให้หมด
รุ่นม .3 เทไปเลย
น้ำด้วย เทเหรอ
น้ำตัวนั้นไม่ต้องใส่ลูกน้ำไม่ต้องใส่นะคะ เดี๋ยวมันจะเจือจางอ่ะขั้นต่อไปเป็นการชิม
ชิมดิ
ไปเอาแก้วด้านหลังมาเลย